สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ
มาครับมาครับวันนี้นะครับผมนะครับพามารีวิวรถนะครับที่นะโกดังรถดีเด็ดนะครับ สาขากาญจนานะ อีกหนึ่งสาขาของเรานะครับ วันนี้นะผมพามารีวิวคันนี้นะครับ เป็นตัว Toyota Hilux Revo นะ Z Edition นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เป็นตัว NT ปี 2023 นะครับ ปี 2023 นะสนนราคานะครับ อยู่ที่ 389,000 บาทนะ 389,000 บาท เซตนี้นะครับกระบะแคปนะครับ มีแคดดี้บอยสีเทานะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นปี 23 แล้วด้วยนะ ใครสนใจอยู่นะ รีบติดต่อมา 0970829913 นะครับ ผมมารีทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าสภาพโดยรอบคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ เป็นปี 23 แล้วนะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ มีมาให้แล้วนะครับ เห็นไหมตรงเขี้ยวหมูป่านะครับนะ แล้วก็ไปเป็นสีเทานะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบคันก่อน ให้ดูโดยรอบคันก่อนนะครับนะ ของผมเน้นย้ำนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ อันนี้รถนะครับทำการทำความสะอาดมาให้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานตามใบเคลมให้นะครับนะ ยังไม่ได้เก็บงานตามใบเคลมให้นะครับ แค่ทำความสะอาดมาให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับนะ ของผมเน้นย้ำนะครับ ซื้อกับผมนะ ซื้อสดนะครับ ไม่เก็บแวต 7%เพิ่มเติมนะครับ เครดิตดีนะ เดี๋ยวผมจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับนะ โอเค นะครับ มารีวิวคันนี้กันนะครับ มารีวิวคันนี้กันนะครับ เริ่มกันตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้ารถเลย ฝากระโปรงเลยรถเลยนะครับนะ เปิดฝากระโปรงให้ดูสักครู่นะครับ นะไล่เลย ไล่เลยนะครับ ฝากระโปรงนี่น็อตนะเดิมๆไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ ฝากระโปรงเดิมๆโตโยต้านะครับนะไล่มาด้านๆสีด้านๆแบบนี้นะสติกเกอร์ตาไก่นะครับ นี่อยู่ครบนะ มอกนะครับเม็ดอาร์คนะสวยงาม แล้วก็ดูชิ้นแก้มฝั่งนี้สิ เพียงแก้ฝั่งนี้นะเดิมๆดูสลักโตโยต้านะอยู่ครบนะครับสวยงามไล่มาที่คานด้านล่าง นะคานเดิมๆนี่เม็ดอาร์คนะครับอยู่สวยงามนะ ตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คนี่นะ เม็ดอาร์คอยู่นะครับแล้วก็ด้านในด้านข้างนะครับอยู่ครบ นะสลักตัว R ตัว L อยู่ครบนะ ตัวอักษรเนี่ยลูกศรชี้ต่างๆน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นะ mark โรงงานตรงอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมลูกค้า mark โรงงานตรงอยู่เลยนะ น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะครับนะ สวยงามนะคานด้านหน้านะครับรถเดิมๆคันนี้นะ แผ่นเพจหลุดไปนะครับคันนี้นะมันเป็น ประมาณนี้อยู่แล้วนะของตัว Toyota ปี 22 23 นะมันแผ่นเพจมันจะหลุดง่ายหน่อยนะครับคันนี้ก็คือแผ่นเพจหลุดไปนะแต่ว่านะครับไม่ได้ทำการถอดซ่อมทำสีนะเดี๋ยวดูว่าถอดซ่อมทำสีหรือเปล่า นะครับนะไม่มีย้อมแมวนะครับดู ไม่ได้ถอดนะดูตัวสลัก Toyota ก็ยังอยู่นะครับนะ สวยงาม นี่น็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะเดี๋ยวจิกซีลให้ดู นะครับซีลนิ่มๆแบบนี้ก็เดิมๆเลย นะนี่ตัวนี้นะครับเครื่องเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ให้
นะครับเสียงเครื่องยนต์ดังปกตินะไม่มีผิดปกติใดทั้งสิ้นนะเดินปกติเลยเดินนิ่งๆแบบนี้เลยเครื่องยนต์ 2.4 นะอันนี้ล้างทำความสะอาดมาให้แล้วนะครับมาให้ดูให้รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะตำหนิก็คือตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวก็ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเองนะ นี่นะเป็นตัว Smart Cab นะครับ ได้เป็นหน้าหมูป่าแบบนี้แล้วนะปี 23 นะครับดูไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้นะ ตรงนี้นะมีไฟตัดหมอกมาให้ตรง เขี้ยวหมูป่าแบบนี้นะครับนะ กระจังหน้าสวยๆงามๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวปิดฝาโปร่งสักครู่ นี่นะครับไปดูรีวิวภายโดยรอบคันกันนะครับนะ มาที่ยางคันนี้นะครับได้เป็นยางปี 2023 นะครับ นะยางปีเดียวกับรถเลยยางปี 2023 นะก็ ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับอีกปี 2 ปีนะอีกปีนิดๆนะครับนะยังพอใช้งานได้อยู่นะมันกลางๆนะครับไม่ได้ลึกมากนะ กระจกนะเป็นตัวพลาสติกแบบนี้นะพับมือนะครับนะกระจกเป็นพับมือนะ ขออนุญาตกระจกเป็นพับมือนะครับนี่พับได้เลย นะพับมือมีไฟเลี้ยวตรงที่กระจกให้แล้วปี 23 นะ ที่จับก็เป็นพับมือตัว NT นะครับเป็นตัว NT นะ นะมาดูภายในกัน นะครับ ประตูด้านข้างเนี่ยประตูเดิมๆนะติดไปซีลนะครับมีรอยเล็บ ด้านข้างเนาะไม่มีกระหยับนะไม่มีแกะไม่มีไขนะครับนะ ดูภายในกัน นะภายในคันนี้นะครับ นะได้มาพร้อมกับเลขไมล์ 73,236 กิโลเมตรเท่านั้นนะกับรถ 3 ปีกว่านะไมล์ 70,000 นิดๆนะก็ไมล์น้อยมากนะครับนะ ได้เป็นกระจกนี่ กระจกเป็นพับมือนะแล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับปรับบานในไฟฟ้านะแล้วก็เลื่อนไฟฟ้านะทั้ง2บานนะครับเป็นกระบะแคป เป็นเลื่อนออโต้นะครับนะ กุญแจนะครับให้มา2ดอกนะรีโมทคอนโทรล2ดอกแบบนี้นะครับ2ดอกแล้วก็มีกุญแจตัวแคลิบอยด้านหลัง ให้นะครับนะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้า6 speed แล้วนะเป็นปี23ก็จะได้เป็นเดินหน้า6 speed แบบนี้นะครับนะเบรกมือนะ ตัว NT นะครับ ไม่ได้มี Eco Mode Power Mode ให้นะตัว NT แอร์เย็นสบายนะครับภายในนะปรับมือนะจะปรับแรงลมแอร์นะครับต่างๆได้ปรับได้เลย นะความเย็นแอร์ภายในนะครับเย็นสบายนะ พวงมาลัยนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกใดทั้งสิ้นเลยนะครับ นะไม่มีลอกไม่มีถลอกใดทั้งสิ้นเลยนะ เดี๋ยวเสียงมันเข้านะครับ เดี๋ยว นะเมื่อกี้เสียงวิทยุดังปกตินะวิทยุดังปกตินะครับไม่มีผิดปกติใดทั้งสิ้นเลยนะ ครับ
ก็จะมีกลุ่มชัดเจนว่า
นะปรับหมุน
ใครหรืออย่างยกตัวอย่างบางช่องที่เป็นช่องข่าวก็มีความเด่นชัดที่จะพัฒนาช่องข่าวให้เป็น
นะเห็นไหม เสียงดังปกติเลยนะครับนะไม่มีผิดปกติใดทั้งสิ้นนะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ย สวยๆงามๆแบบนี้นะไม่มีลอกไม่มีถลอกไม่มีขาดนะครับ นะรถสภาพเดิมๆอะ รถสภาพเดิมๆนะ ดูดิที่บังแดดนะกระจก สภาพเดิมๆแบบนี้ไฟติดทุกดวงนะครับ ดูหน้าปัดเครื่องก็ไม่ได้มีโชว์นะ ยังไม่ได้มีหน้าปัดโชว์นะครับนะ ไม่ได้มีหน้าปัดโชว์นะ ไฟติดทุกดวง ที่เก็บของนะครับเบาะนะครับได้มาเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าไม่ดูดซับความร้อนนะครับไม่ดูดซับความร้อนนะเอาไปใช้งานเนี่ยกลางแดดนะจอดกลางแดดเนี่ยมันก็ไม่ดูดซับความร้อนนะขณะคันนี้ผมจอดกลางแดดมานะแล้วผมเข้ามานั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนเลย นะครับไม่ได้ร้อนเลย นะเดี๋ยวก่อนส่งมอบก็ ทำความสะอาดนะสปาเบาะให้นะครับภายในภายนอก นะครับเดี๋ยวจัดการให้ ดูตัว สักหลาดกำมะหยี่ด้านบนก็สวยๆงามๆแบบนี้นะ หลังคาด้านบนไม่มีขาดไม่มีลอกนะครับ โอเคไปดูชิ้นแคปด้านหลังกัน ชิ้นแคปนะครับมาไล่มาดูเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันผ่านการจมน้ำมาหรือเปล่าคันนี้ นะไม่มีนะไม่ได้มีผ่านการจมน้ำมานะครับ นะเป็นปรับมือนะ นี่ปรับมือเลื่อนมือนะครับก็ ตัวเบาะนะด้านหลังนะครับไม่ได้มีเบาะแคปมาให้นะ บอกตามตรงอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้มีเบาะแคปมาให้ก็คือมีตำหนิตรงนี้นิดนึงที่ไม่ได้มีเบาะแคปมาให้นะ ก็เดี๋ยวลูกค้าไปซื้อเบาะแคปเพิ่มก็ไม่กี่ร้อยบาทนะซื้อตามร้านเบาะก็ไม่กี่ร้อยบาท 400-500 นะหรือซื้อตามในแอปต่ออ่ะนะเขาก็มีขายนะบอกรุ่นเขาไปประมาณนี้แล้วก็เขาก็มีขายนะครับกระบะแคปนะไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นนะลูกค้านะ เพราะว่าของผมเน้นย้ำคือขายรถตามสภาพนะครับแต่ว่าเก็บงานตามใบเคลมให้นะตรงไหนไม่มีนะครับก็รบกวนนะลูกค้าไปซื้อเพิ่มแต่ว่าไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นกับได้รถนะครับราคาถูกกว่าตลาดนะครับราคาถูกกว่าตลาดเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ รถสวยๆแบบนี้นะครับดูน็อต ฝากระโปรงน็อตแคปนะครับด้านข้างไม่มีขยับไม่มีไขนะ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นะแล้วก็มาดู ชิ้นนะครับชิ้นนี้นะเห็นไหมมันจะมีรอยเม็ดอาร์คอยู่นะ มันไม่ได้ถอดนะมันไม่ได้มีการถอดการแกะการขายไม่มีชนด้านข้างฝั่งนี้นะ ไม่มีชนนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังปี 23 นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุด เซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดแบบนี้นะ ตัว NT นะครับนะมาเปิดฝากระโปรงดู นะเป็นแครี่บอยเสมอเก่งนะของซับมิทนะครับ นี่นะด้านในแครี่บอยนะครับบุผ้ามาให้แล้วก็ เปิดกระจกได้นะ เหมือนจะเปิดกระจกกับลูกค้าไปตัดแบงให้มันเชื่อมกันสอง ทั้งฝั่งในฝั่งนอกได้นะครับไปดัดแปลงเพิ่มได้นะ แต่นี้ก็แถมมาให้แบบนี้นะแม็กไลเนอร์นะครับไม่ได้มีนะคันนี้ไม่ได้มีแม็กไลเนอร์นะแต่ว่ามีผ้ายางปูมาให้แล้วก็ใช้งานได้นะเอามาใช้ขนของได้นะครับสบายๆเลย นะฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะดูเม็ดอาร์คนะครับให้ดูเม็ดอาร์คเนี่ยจุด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 เม็ด spot ตรงนี้คือเม็ดอาร์คนะที่ผมบอกแสดงว่ามันไม่ได้มีการแกะการไขมานะ ไม่ได้มีการแกะการไขมานะครับ ไม่มีนะ นะตัว Z Edition นะครับ ให้ดูคัสซี สวยๆแบบนี้นะมียางอะไหล่ให้ด้านหลังครบแล้ว นะให้ดู ตัวด้านล่างมีสนิมไหม เดี๋ยวผมขอก้มดูด้วย ด้านล่างไม่ได้มีเป็นสนิมนะ ไม่ได้มีเป็นสนิมนะครับ ก็ร่องรอยตามการใช้งาน นะครับร่องรอยตามการใช้งานนะครับ มาดูแคปฝั่งนี้กัน ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้ก่อนตรงนี้ก่อนขออภัย นะดูฝั่งนี้ก่อน นะครับเม็ดอาร์คฝั่งนี้ แล้วก็ดูแคป ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับน็อตทั้งสองฝั่งเลยไม่มีชนหนักด้านข้างนะ ดูประตูเดิมๆนะรอยซีลแบบเนี้ยจิกไปเป็นเล็บก็เป็นรอยเล็บก็คือเดิมๆนะครับนะถ้ามันไม่เป็นรอยนะ แล้วมันจะเป็นแข็งๆนะคือประตูมันเปลี่ยนมานะมันไม่ใช่ประตูเดิมโรงงานนะครับ ก็อาจจะสงสัยได้ว่า มีชนหนักมีพลิกคว่ำมานะ ด้านในนะครับแอร์เย็นสบายนะ ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับใดๆทั้งสิ้นนะแอร์เย็นสบายเนี่ยเย็นสบายเลยนะผมเปิดไว้เนี่ย เย็นสบายเลยนะครับ เย็นมากเลยด้วยนะขนาดจอดรถ กลางแดดแบบนี้นะเกียร์ธรรมดานะครับมาดูเล่มทะเบียนคันนี้กันนะ ดูมาสำเนาเล่มคันนี้นะครับ นะ สำเนาเล่มคันนี้นะครับได้มาเป็นรถยนต์ปี 23 นะจดทะเบียนนี่ก็ธันวา 2566 นะก็รถจดตรงนะครับ นะเครื่องยนต์ 2,400 นะ 150 แรงม้านะครับ ดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จดทะเบียนมาแล้วนะเป็นกระบะบรรทุกนะมีหลังคาด้านหลังก็คือจดทะเบียนแคริบอยมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับเจ้าของรถนะก็ลำดับเดียวนะครับอาคเนแคปิตอลนะ อาคเนแคปิตอลนะครับลำดับเดียวเลยนะครับลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่2นะครับนะคันนี้นะครับไม่ได้จดเป็นป้ายฟ้าหรือว่าป้าย ใดๆนะเป็นจดเป็นป้ายเขียวนะครับบรรทุกนะก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะลูกค้านะครับย้ำอีกทีนะครับของผมนะซื้อสดนะครับไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมนะแล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์นะครับก็ถ้าเครดิตดีนะก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะ ใครสนใจอยู่นะรีบติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปสรุปด้านหน้ากัน เดี๋ยวสรุปกันนะครับด้านหน้านะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะเป็นตัว Smart Cab นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะเป็นตัว Entry นะ Entry นะครับนะปี 2023 นะรถยนต์เป็นรถยนต์ปี 2023 นะครับกับสนนราคานะอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นนะใครสนใจอยู่ติดต่อมานะ 0970829913 ผมมารีทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ
และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ